เห็นพี่ผมสวยแบบนี้ ผมหนาแบบนี้ ผมยาวแล้วก็ผมดำอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ไม่เคยมีปัญหานะคะ เมื่อก่อนอะ เชื่อไหมคะ ว่าผมหงอกขึ้นเต็มหัวเลยค่ะ แล้วผมก็บาง คือมันขาดความมั่นใจมากๆ แล้วยังต้องไปโกกผมบ่อยๆ แล้วพี่ก็อายุเยอะแล้วก็กลัวว่าจะมีปัญหาเพราะว่าเป็นสารเคมี แต่เดี๋ยวนี้ปัญหาต่างๆของพี่หมดไปเลยนะคะ ตั้งแต่พี่ได้รู้จักกับคู่นี้ค่ะ agenity คู่นี้นะคะเขาประกอบไปด้วยแชมพู agenity แล้วสเปรย์ hair tonic agenity คือตัวแชมพูเนี่ยเป็นตัวกำจัด ROS ซึ่งเป็นต้นเหตุของผมหงอกค่ะ และส่วนตัวสเปรย์นี้คือเป็นตัวป้องกันการเกิด ROS นะคะ และของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นการป้องกันการเกิดผมหงอก เขายังสามารถเข้าไปกระตุ้นผมที่งอกใหม่ให้เป็นผมดำได้อีกด้วย และของเขาเนี่ยนอกจากป้องกันผมหงอกแล้วยังช่วยเรื่องผมร่วงได้ดีจริง ๆ ค่ะ หลังจากที่พี่ได้ใช้ของเขามาครบหนึ่งเดือน คือตอนนี้คือผมงอกงอกใหม่ของพี่เนี่ยมันดำขึ้นมาทั้งหัวเลยนะคะ แล้วผมก็ยาวหนาแบบนี้คือพี่ดีใจมากที่ได้เจอกับคู่นี้นะคะ และของเขาใช้ง่าย ๆ ก็คือใช้แชมพูก่อนสระผมเป่าให้แห้ง แล้วก็ใช้สเปรย์ตัวนี้ฉีดไปที่ศีรษะทั่วๆนะคะ แบบนี้แล้วก็คุณก็ทิ้งไว้แค่นี้เองค่ะใช้ง่าย ๆ แบบนี้ ใครมีปัญหาเรื่องเส้นผมผมหงอกผมร่วง ก็ปรึกษา agenity ได้นะคะ